โอเคมา EP 2ต่อกันเลยกับราย ตั้งชื่อรายการนี้ว่าอะไรดีวะ เราเป็น เปิดการ์ดพิฆาตอสูรไหมเออน่าจะได้อยู่แหละมั้ง วันนี้นะผมอยู่ในรายการเปิดการ์ดพิฆาตอสูรแล้วเราก็จะมาเปิดเจ้ากล่องนี้กันต่อเลย จาก EP ที่แล้วก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะผมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคลิปนี้มันอัดต่อจาก EP แรกประมาณ 5 นาทีเองนะผมโอเคมาไม่ต้องรอแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคซึ่งนี่ก็จะเป็น12ซองของเราในวันนี้ก็คือกล่องนี้มันมี36ซองคือเยอะนะ และผมจะเปิด EP ละ12ซองนั่นหมายความว่าจะมีอีกประมาณ3มันจะมีประมาณ3 EP และ EP นึงจะมีเจ้าซองพิเศษนี่ด้วยนะไม่รู้มันคือซองอะไรเหมือนกัน โอเคมา ซองแรกนำโชคของเราวันนี้เราจะเปิดได้ตัวอะไร มันต้องเป็น SSR อยู่แล้วสิมันถึงจะเป็นแบบว่าดวงที่ดีที่สุดใช่ไหมเพื่อนนะโอบานายมาก่อนเลยมึง และกิยูโอเค และต่อมาชื่อเอ็นมูอาหารนี่ซ้ำและนะครับผม ใบต่อมามูซันซ้ำนะผมนะคือมันเปิดมา10กว่าซองแล้วมันไม่แปลกที่เราจะเดินได้ซ้ำแต่ว่า S S เฮ้ยเดสโกะเหรอ ไอ้โอ้โหชิบ อุ้ย art จะ art สวยมากนะอันนี้ ดูความแบบวิ่งวับของมันดิ เฮ้ยเอาจริงการ์ดใบนี้สวยมากนะในกล้องอาจจะดูแบบธรรมดาเพราะกล้องใบนี้มันกากนะผม แต่ว่า ดูดิความแบบวิ่งวับอะไรของมันน่ะ สวยสวยนะสวยใบนี้สวย โอเคมา ซองที่สอง เปิดซองแรกมาก็ใจเริ่มชื้นแล้วนะผมได้ตัวแบบก็อยากได้อยู่แหละนะเอาไว้เก็บสะสมซึ่งซองแรกเปิดมาชินาบุนี่ซ้ำและมิสุริอันนี้ซ้ำและมุจิโร่อันนี้ก็ซ้ำเหมือนกัน แม่เปิด EP มาได้ดีเหมือนกันและชิโนบุอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้ art นี้ไม่ซ้ำนะวิโอ้โห art น่ารักอ่ะ โอ้โหคือเอาจริงนะเอฟเฟกต์อาจจะดูแบบไม่ได้วิงวับนึกออกป่ะอย่างเช่นการ์ด R เนี่ย คือมันไม่ได้มีแบบเอฟเฟกต์วิงวับอะไรพวกนี้เลยนะแบบมันเป็นแบบด้านๆแต่ว่า ถ้า pose มันอะถ้า pose มันยิงถ้า pose มันสวยมากนะผม เนี่ยดูแบบความวิงวับอะไรพวกนี้คือถ้า pose มันแบบสุดจริงไม่ได้อวยแบบถ้ามันสวยจริงๆนะผม เนี่ยแต่เปิดมา2ซองนะถึงการ์ด R มันซ้ำหมดเลยนะ เฮ้ยมันต้องมีการ์ด R เยอะกว่านี้หรือเปล่าเซนิสึยังไม่ได้การ์ด R เลยนะ เซนิสึคุณอยากได้เยอะกว่านี้เพราะเป็นตัวละครที่ผมชอบไงซึ่งเนซึโกะอันนี้ ซ้ำปะวะ ซ้ำปะวะ จำไม่ได้ซ้ำแหละซ้ำจำได้แล้วจำได้ซ้ำแหละซ้ำแหละ อันนี้เนซึอันนี้ซ้ำแล้ว double เนซึโกะไปดิ และ คานาโอะอันนี้ก็ซ้ำเนี่ยเห็นป่ะ อันนี้ซ้ำนะ แต่ว่าอยากให้ดูก็คือโพมันอาจจะไม่ได้แบบเอฟเฟกต์บิงวับอะไรขนาดนั้น แต่ว่า pose มันสวยอะ่ะ เออ และ SR เป็นเคียวจูโร่นะครับผมเอ๊ะทำไมการ์ดใบนี้ art มันดู เออเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันดูไม่ Full HD มันดูแบบ1 CCP ไงไม่รู้อ่ะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ แต่ในตาจริง ๆ มันแบบ ยังไงมันดูไม่ค่อยชัดอ่ะ เออ แต่ว่าอะไรอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำแล้วกันนะ และ ซองที่4 SSR จงมา SSR จงมา มาถึงเวลาของแกแล้วล่ะ SSR จะเอเป็นคุณแม่ ใบต่อมา เกียวเมซ้ำนะครับผม และเคียวจูโร่ซ้ำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาการอาร์มึงซ้ำกันเร็วกว่าที่คิดนะ มันควรจะมีการ์ดอาร์เยอะกว่านี้ไม่ใช่หรือเปล่า และ SR มิสโอ้โหน่ารักอ่ะเฮ้ย คือมันไม่ใช่ art แบบในอนิเมะนะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบ fan art เป็นคนเขาวาดมาใหม่นะผมซึ่ง เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ดูตาความตาแบ๊วของเขาดีครับ เออ น่ารัก น่ารัก โอเค มาซองที่เท่าไหร่วะ5นะครับผมซองที่5แหมคือไม่ต้อง SR SSR หรอกแต่ขอให้เป็นตัวละครที่ชอบก็ดีใจ มูซันกูไม่ชอบมึงนะฮะ และโอบาไนก็ซ้ำเหมือนกัน และการ์ด R มันดูน้อยกว่าที่คิดนะ เออมูจิโร่เนี่ยซ้ำหมดเลยเนี่ย โอเคมาและ SR เคียวจูโร่เออไม่ใช่ทันจิโร่ ไขวะน่ะไขวะน่ะ ชื่ออ๋อเคียวจูโร่นั่นแหละ หรือชินจูโร่วะ <laughs> ไม่คือ art มันดูแบบไงโอ้โหคือมันดูแบบ art จัดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกล้องมันไม่โฟกัสวะ โอ้โหคือแบบว่าการวาดอย่างนี้มันคือแบบมันดู art จัดๆเลยนะเนี่ยดูดิ เออ นะครับผมเออมัน ก็สวยแหละแต่ คือกูอยากรู้ว่านี่มันชินหรือเคียววะเออ มาซองที่เท่าไหร่วะ6นะครับผม ซองที่6เดินทางมาครึ่งทางของ EP นี้แล้วนะครับผมซึ่งกูอัดคลิปมา5นาทีเอง นะโอเคโคคุชิโบซ้ำ จ้าเอกิยูซ้ำ จ้าเออครับเออซาบิโตะเออนี่ก็ซ้ำนี่หว่า และการ์ดลุ้นขอไม่ซ้ำเป็นพอ ทันจิโร่ ใช่ครับผมไม่ซ้ำนะครับผมโอเคอย่างนั้นไม่ซ้ำก็โอเคแล้ว นะครับโอเค เหลืออีกกี่ซองวะเนี่ยเราเปิดไปกี่ซองนะ จะเป้าโอ้มิซึริ อาการ์ดอามีแค่นี้จริงเหรอกูถามจริงไม่คือมันดูแบบ มันกูยังเปิดไปแค่ไม่ถึง20โอเคการ์ดอาใหม่นะผมโอเคอันนี้เนสโกะไม่ซ้ำวิ art สวยนะเนี่ยเฮ้ย art สวย art สวย และ SR ทันเนี่ยอันนี้ทันจิโร่ใช่ไหมมึงช่วยบอกกูทีดิ <laughs> โอเคน่าจะทันจิโร่แหละโอเคอันนี้ไม่ซ้ำนะผมก็ดีแหละ โอเคก็ประมาณนี้แหละแล้วก็เก็บแต้ม และใบต่อใช่ต้องเรียกว่าซองต่อมาดิวะซองต่อมา ชื่อ จ้าเอมาเป็นซาบิโตะอาไม่ซ้ำ คือเนสโกอาซ้ำและ ชื่อไมเคิลแจ็คสัน และ SR เป็นชิโนบุเฮ้ยอย่าบอกว่าชิโนบุ art มันดูเยอะ เฮ้ยไม่ซ้ำเหรอ เดี๋ยวขอดูแป๊บ เฮ้ย ไม่ซ้ำนะฮะ เฮ้ย ชิโนบุมึง art เยอะจัดโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยอะ จริงๆ คือโอ้โหคือเปิดมานี่คือ SR ชิโนบุออกเยอะมากนะฮะ นะผมแต่เซนิสึมึงออกใบเดียวเองนะเพื่อนมึง SR ใบเดียวมึงหายาวเลยนะเซนเพื่อน นะถึงจะกูจะไม่ได้อวยมึงเยอะแต่ก็เป็นตัวละครที่กูชอบสุดในเรื่องนะ ทันจิโร่อันนี้ซ้ำ โออันนี้ก็ซ้ำ ชื่ออิโนสุเกะอันนี้ก็ซ้ำ และ SR กิยูใช่ไหมเนี่ย ทำไมกูรู้สึกกูไม่ค่อยชอบ art ทรงนี้อะถึงจะไม่ซ้ำก็เหอะแต่ก็โอเค มา เฮ้ยแต่จริงๆเอาจริงๆนะมึงไม่คิดจะแบบมีพวก U UR อะไรออกบ้างเหรอเฮ้ย ที่กูเปิดมา จะครึ่งกล่องแล้วนะพวก UR พวกอะไรพวกนี้ยังไม่มีเลย มูเนมุจิโร่แล้วก็อันนี้ก็ซ้ำอีกละ ชื่อคานาโอะอันนี้ซ้ำ ชื่อมิซึริอันนี้ก็ซ้ำ และ R L R มาแล้ว ดูซิว่าจะเป็นใคร อ๋อกิวโอเค ได้อยู่นะผมได้มาเหลือกี่ซองเนี่ยเหลืออีก3ซองนะผม พี่จะบอกนะว่าไอ้กล่องนี้มันไม่มีพวก URCP เหมือนกับนารูโตะอะเฮ้ยจริงเหรอ บ้า แต่ถ้าไม่มีก็อย่างน้อยก็ขอเซนิสึเยอะๆหน่อยละกันอ๋อโอเคอินุสุเกะอันนี้ไม่ซ้ำ เนี่ยคือเอาจริงนะกูอยากได้เซนิสึอะเพราะเป็นตัวละครที่กูชอบสุดไงแต่มึงได้แค่ตัวเดียวแล้วมึงหายาวเลยเหรอเพื่อนSR นี้ ไข่วะน่ะกูดูไม่ออกเดี๋ยว มูจิโร่ใช่ไหมมึงบอกกูทีนี่มูจิโร่ใช่ไหมเนี่ยอะไรวะเนี่ย art แบบนี้คือกูดูไม่บางตัวกูดูไม่ออกจริงๆว่ามันคือตัวอะไรอะ เอามาเลยอีก2ซองสุดท้ายนะผม ก็เปิดให้หมดไปเลย ชึบปั๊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 บมา URCP มันมีการันตีหรือเปล่าวะ นี่กูอยากรู้ว่า R นี่ R เนซึโกะอันนี้ซ้ำนะ แล้วก็อาคาสะอันนี้ซ้ำ จ้าเอซาบิโตะอันนี้ซ้ำและใบรุ่น SR SR ออกบ่อยเหมือนกันนะอะไรอะโอ้มาโคโมะไอยโอเค ได้อยู่ได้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 นะครับผม มา ซองสุดท้ายละ ดูสิมันจะทำให้ผมผิดหวังได้หรือเปล่าเฮ้ยแต่เซนิสึผมได้ SSR ใบเดียวเองนะ แต่อย่างน้อยกูแบบจะเกลืออะไรก็ช่างแต่ขอ SR หรือ R สักเซนิสึสักใบสองใบได้ไหมวะ เออกิยู การสะสมแท้ไม่เกี่ยว แล้วก็เกียวเม่ ชื่อไออสูรบึงนี่อีกแล้ว ใบต่อมา อาคาสะอันนี้ก็ซ้ำ และใบรุ่น เอ้ย SSR ใครวะน่ะใครวะน่ะ โอ้โคคุชิโบะโอ้โห เชโดอาสวยเชี่ยวสวยมากอ่ะ ไม่คือกล่องนี้อำ art มาดีนะ โอเคก็หมดแล้วสำหรับคลิปวันนี้ ก็เดี๋ยวขอดูซิการ์ด art ที่กูชอบมันมีสักตัวไหมวะ โอเค ซึ่งนี่ก็จะเป็น art ทั้งหมดที่ผมชอบก็มีเนซึโกะ SSR ใบนี้ แล้วก็มิซึริ SR มีชินบุ SR ทั้ง 2 ใบเลยนะผมคือชินบุแม่ง art เยอะมากจริงๆอะตัวละครนี่มีชื่อเสียงนะผมและก็ กิยู LR นะผมแล้วก็ คุคุชิโบ SSR โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผม bye ละ